สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่ามากับคอนเทนต์ใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็เป็นความตั้งใจของผมอยู่แล้วครับที่ต้องการที่จะทำเรื่องที่เล่าออกมาเนี่ยให้มีความหลากหลายของผู้ประพันธ์หลายคนนะครับแล้วก็ผู้แปลหลายคนด้วยเพราะว่ามีเรื่องอยากจะมาทำความเข้าใจกับผู้ที่อยากจะเริ่มอ่านนวนิยายกำลังภายในครับคอนเทนต์นี้คือกำลังภายใน 101 นะครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นพื้นฐานในการแนะนำหรือว่าเป็นการพูดคุยกันในกลุ่มผู้สนใจหรือว่าชาวยุทธทุกๆท่านในที่นี้ครับก็หลายครั้งครับมีคนมาถามยิ่งเพื่อนๆที่เมื่อก่อนก็มาถามว่าเฮ้ย เราจะอ่านกำลังภายในได้ยังไงเราจะเริ่มอ่านยังไงดีนะหรือว่ามันเป็นยังไงก่อนจะอ่านเราก็ต้องมารู้ความเป็นมาของนวนิยายกำลังภายในนิดหนึ่งนะครับก็จะเล่าให้ฟังว่าตัวนวนิยายกำลังภายในจริงๆเนี่ยมันก็มีมานานแล้วครับแต่ว่าก็ไม่จัดว่าเราเรียกว่ากำลังภายในนะสมัยก่อนเขาก็จะเรียกกันว่าบูเฮียบนะครับเป็นนิยายบูเฮียบบูก็คือการต่อสู้ครับเฮียบคือคุณธรรมรวมกันก็คือเป็นเรื่องราวการต่อสู้ที่เน้นถึงการมีคุณธรรมซึ่งยุคแรกๆนิยายพวกนี้ก็จะถือว่าเป็นพวกพงศาวดารนะครับเป็นพงศาวดารจีนหรือไม่ก็จะเป็นนิทานพื้นบ้านหรือไม่ก็เป็นเทพนิยายนะครับก็จะมีเรื่องราวประมาณการต่อสู้แล้วก็คุณธรรมน้ำมิตรหรือความกตัญญูความรักชาติอะไรประมาณอย่างนี้ซึ่งเรื่องราวพวกนี้จะถูกถ่ายทอดโดยหนึ่งเลยก็คืออย่างที่เราเคยเห็นทั่วไปก็คือมีชายแก่เหมือนจะเป็นวณิพกมาขับร้องมาบอกเล่าเรื่องราวในยุทธภพต่างๆตามโรงเตี๊ยมตามตลาดหรือแม้กระทั่งการแสดงหุ่นชักยายหุ่นมือต่างๆที่เราเห็นในหนังจีนซีรีส์จีนนะครับก็คือการเป็นการถ่ายทอดปากต่อปากเล่าไปเรื่อยๆจนมีการจดบันทึกขึ้นมานะครับก็จัดพวกนี้เป็นพงศาวดารรวบรวมและชำระรวมกันเป็นพงศาวดารเช่นสามก๊กหรือเลียดก๊กซิยิ่นกุ้ยซิติงซานอะไรประมาณอย่างนี้ซึ่งแนวเนี่ยก็จะเป็นแนวทหารกอบกู้ต่อสู้เพื่อแผ่นดินเพื่อจักรพรรดิต้องจัดว่าเป็นแบบนี้ฮะสมมติว่าผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยก็จะเป็นพวกพงศาวดารนะครับเป็นหนังสือเก่าอันนี้ที่มาเมืองไทยก็เป็นเรื่องสามก๊กสำหรับคนที่จะอ่านเนี่ยมาเมืองไทยก็จะอ่านยากนิดนึงนะครับก็นี่ก็เป็นสองกังนะครับก็จะเป็นของคุรุสภาสมัยก่อนนานมากนี่เป็นไส้จิ้นก็แบ่งเป็นช่วงของราชวงศ์ต่างๆก็จะมี พวกขุนศึกแม่ทัพต่างๆอันนี้ก็เป็นหัวหงเพ็งไซนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นของราชวงศ์สองก็มันก็จะมีหลายหลากมากมายซึ่งมันจะมีอยู่อย่างนี้ครับก็คืออย่างที่ว่านวนิยายเรื่องชุดนี้เนี่ยผมขอแบ่งออกเป็น4ช่วงแล้วกันนะครับอันนี้ผมแบ่งเองนะจากการวิเคราะห์สำหรับผู้ที่อยากจะอ่านหน้าใหม่ก็แบ่งช่วงแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นพงศาวดารครับอ่านค่อนข้างยากแล้วก็ภาษามันจะไม่มีดราม่าเลยอ่ะมันก็เนื้อเรื่องโชะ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 เลยแล้วก็ตัวละครเยอะมากน่าจะทำความเข้าใจได้ยากนะครับแต่ก็ผมก็อ่านมาแต่เด็กแล้วล่ะซึ่งตอนเด็กๆก็ไม่ชอบเลยเหมือนกันเพราะมันยากมากพอมาต้องบอกว่าเมื่อผ่านยุคแรกของนิยายจีนไปแล้วผมใช้คำว่านิยายจีนนะยังไม่อยากใช้ก็กำลังภายในเพราะว่าการต่อสู้ในสมัยก่อนเนี่ยในพงศาวดารเนี่ยก็ใช้เป็นพวกเพลงอาวุธซะมากกว่าการทำสงครามซะมากกว่ายังไม่มีกระบวนท่าหรือว่าการกระโดดวิชาตัวเบาอะไรเงี้ยไม่มีนะครับก็จนมาถึงมีอยู่ปีนึงนะครับผมจำไม่ได้ว่าปีอะไรแต่ว่ามันมีการต่อสู้กันระหว่างครูมวยจีนนะครับก็ถ้าเกิด อยู่ปี 1950 กว่าๆนี่แหละก็จะมีมวยจีนเป็นการกังฟูออกมาต่อสู้กันนะครับก็โด่งดังเลยมีการถ่ายทอดด้วยประมาณเหมือนว่ายุคปลายๆจากผ่านพ้นราชวงศ์ชิงมาแล้วก็สมัยก่อนถ้าราชวงศ์ชิงเนี่ยลองให้นึกถึงว่าวีรบุรุษของราชวงศ์ชิงในช่วงท้ายๆเนี่ยก็จะมีพวกห้าพยัคฆ์เซี่ยวลิมยี่นะครับพวกหงซีกวนหงเฮกุลหวงเฟยหงนะครับหวงเฟยหงต้องย้ำหน่อยแล้วว่าหวงเฟยหงปึงซีเง็กฟงไสหยกแล้วก็ฟางซื่ออี้อะไรพวกเนี้ยก็จริงๆพวกฟางซื่ออี้ปึงซีเง็กฟงไสหยกเนี่ยเขาคนเดียวกันเป็นศิษย์เส้าหลินนะครับแต่ว่าหงเฟยหงนี่อีกคนหนึ่งก็เนี่ยก็เป็นยุคท้ายๆแล้วเนี่ยเขาก็จะมีว่าเป็นครูมวยจากฝอซันเป็นครูมวยจากกวางเจาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สืบทอดกันมาจนมีการประลองระหว่างคนจีนมวยจีนขึ้นนะครับทำให้ผู้คนสนใจมากหลังจากที่รัฐบาลของคอมมิวนิสต์เข้าไปปกครองในเมืองจีนแล้วเนี่ยก็ทำให้พวกกังฟูพวกนี้เนี่ยแทบจะหายสาบสูญไปเลยแต่ว่าอย่างที่ว่าครับคนจีนก็คือคนจีนเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกสำนักบูตึงเซาหลินเนี่ยมันมีอยู่จริงการที่มีครูมวยกังฟูออกมาเนี่ยก็เหมือนการปลุกวัฒนธรรมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทำให้ตอนนั้นครับมีนักหนังสือพิมพ์อยู่คนหนึ่งที่ชื่อตั้งบุญธงนะครับตั้งบุญธงคนนี้เนี่ยใช้นามปากกาแรกที่เขียนหนังสือนะครับต้องให้เลยครับว่าเขาเป็นปรมาจารย์และก็เป็นคนแรกของนวนิยายจีนกำลังภายในยุคคลาสสิกต้องเรียกว่ายุคคลาสสิกเพราะว่าช่วงเวลานี้มีนักเขียนนวนิยายกำลังภายในเกิดขึ้นมากมายนะครับปรมาจารย์แห่งนิยายกำลังภายในคนแรกก็คือเนี่ยอู้เซ็งเนี่ยอู้เซ็งนะครับเป็นคนเขียนนวนิยายเรื่องนางพญาผมขาวกระบี่กู้บัลลังก์เจ็ดนักกระบี่อะไรนี้แล้วก็เรื่องแรกที่เขียนเลยนะครับคือมังกรถล่มพยัคฆ์กลางกรุงอันนี้เป็นเรื่องแรกเขียนในปี 1954 แต่ต่อมาอีกไม่นานนะครับนักเขียนท่านนี้มีสหายอยู่คนหนึ่งครับคนนี้ชื่อว่าจาเหลียงยงแต่เราจะรู้จักกันว่าท่านเนี่ยมีนามปากกาว่ากิมย้งสองคนนี้ครับเนี่ยอูเซงแล้วก็กิมย้งเนี่ยเป็นเพื่อนกันครับแล้วก็มีพื้นฐานครอบครัวที่ใกล้เคียงกันคือเป็นบัณฑิตและทั้งคู่ก็จบวิชาหรือจบมหาลัยเนี่ยจากคณะอักษรศาสตร์คณะวรรณคดีจีนหรือว่าประวัติศาสตร์ตะวันออกอะไรประมาณนี้คือมีความรู้เป็นบัณฑิตครับแล้วก็ทั้งคู่มาทำงานในสายนักหนังสือพิมพ์ทำให้ชักชวนกันมาเขียนนวนิยายกำลังภายในมันก็เปรี้ยงป้างมากเลยครับส่วนกิมย้งเนี่ยอย่างที่เราก็รู้อยู่แล้วเพราะว่าท่านเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงมากนะครับก็เขียนหนังสือมาแค่15เรื่องเรื่องที่โด่งดังมากก็มังกรหยกที่เรารู้จักกันดีนะครับแปดเทพอสูรมังกรฟ้ากระบี่เย้ยยุทธจักรอุ้ยเสี่ยวป้อแล้วก็เรื่องแรกที่กิมย้งเขียนก็คือจอมใจจอมยุทธเรื่องนี้ก็เขียนหลังจากเนี่ยอูเชงเขียนเรื่องแรกครับเรื่องนี้เขียนปี 1955 นะครับก็ถือว่าเป็นผู้บุกเบิกมาด้วยกันช่วงเวลาของยุคคลาสสิกที่ผมให้นิยามไว้เนี่ยก็จะมีนักเขียนผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ครับเกิดขึ้นมาก็เป็นรุ่นน้องของนักเขียนทั้งสองท่านอยู่สัก10 กว่าปีนะครับคนนี้ใช้นามปากกาว่าโกเล้งนะครับโกเล้งเนี่ยชื่อจริงชื่อว่าฮิมเอี้ยงหัวเขียนหนังสือออกมามากมายนะครับโกเล้งนี่ถือว่าเป็นคนที่เขียนหนังสือมากจริงๆเป็นแบบไม่รู้กี่เรื่องผมยังไม่แน่ใจว่าตัวเองเคยอ่านมาทั้งหมดแล้วหรือยังแล้วก็แต่ว่าแนวทางของโกเล้งจะแตกต่างจากเนี่ยอูเซงแล้วก็กิมย้งตรงที่ว่าทั้งสองคนแรกเนี่ยครับเนื่องจากอายุมากกว่านะครับมีประสบการณ์ในการที่เกิดปฏิวัติวัฒนธรรมอะไรเนี่ยก็จะทำให้การเขียนออกมาเนี่ยเน้นเรื่องคุณธรรมรักชาติเน้นไปทางการเมืองนะครับทีนี้ปรากฏว่าเรื่องมังกรหยกเนี่ยมันโด่งดังมากนะครับแล้วก็อีกหลายๆเรื่องที่ตามมาเนี่ยทำให้โกเล้งเนี่ยไม่สามารถเขียนนวนิยายแนวอิงประวัติศาสตร์แบบนั้นให้โด่งดังเท่าเทียมทั้งสองคนได้โกเล้งก็เลยเขียนหนังสือฉีกออกไปอีกแนวนะครับแนวสืบสวนสอบสวนซึ่งมีอิทธิพลมาจากการอ่านหนังสือทางตะวันตกนะครับพอโกเล้งเนี่ยพอจบการศึกษามาแล้วทำงานเป็นบรรณารักษ์ในห้องสมุดครับทำให้อ่านหนังสือเนี่ยมากมายแตกฉานเรื่องหนังสือมากก็ไปได้รับอิทธิพลมาจากทางตะวันตกโดยเฉพาะเซอร์โคนันดอยนะครับคนที่เขียนเรื่องเชอร์ล็อกโฮมทำให้ดัดแปลงมาเขียนออกแนวสืบสวนสอบสวนที่เรารู้จักกันดีเช่นชอลิ้วเฮียงเล็กเซียวหงฤทธิ์มีดสั้นหรือว่าอีกหลายๆเรื่องในยุคที่2ของโกเล้งเนี่ยก็ถือว่าโด่งดังมากๆเพราะตอนแรกเขาก็เขียนมาแล้วก็ไม่ดังนะจนมาเจอแนวทางของตัวเองทีนี้การเข้ามาของนวนิยายจีนในประเทศไทยนะครับซึ่งผมจำได้ว่าส่วนตัวเนี่ยตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วเนี่ยก็จะอ่านจากหนังสือพิมพ์เอานะครับจำได้ว่าเรื่องแรกที่อ่านในหนังสือพิมพ์เนี่ยคือนักชกผู้พิชิตมันก็จะมีซีรีส์ละครฉายในทีวีนะครับแล้วก็จะมีหนังสือพิมพ์เนี่ยไทยรัฐเนี่ยพิมพ์ออกมาว่าอีก2วันจะมีตอนนี้ตอนนี้นะก็เฉลี่ยแล้ว วันหนึ่งที่ลงหนังสือพิมพ์เนี่ยมันก็ประมาณครึ่งหน้ากระดาษของหนังสือพิมพ์นะผมก็ตัดแปะเก็บสะสมไว้เอาไว้อ่านเรื่อยๆแล้วก็เทียบกับหนังนะครับละครที่มาฉายว่ามันตรงกันเดี๋ยวเราจะถึงเรื่องนี้เรื่องนี้นะก็เอาไปเล่าให้เพื่อนฟังในวันรุ่งขึ้นเดี๋ยวมันจะมีตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้นะสมัยก่อนตอนผมเป็นเด็กเนี่ยก็ต้องถือว่าติดกันงอมแงมเลยครับมีอิทธิเด็กรุ่นผมเนี่ยมีอิทธิพลจากหนังจีนกำลังภายในเนี่ยเยอะมากซึ่งมันก็เหมือนกันกับต่างประเทศครับเหมือนที่เมืองจีนเหมือนกันการเขียนหนังสือกำลังภายในในเมืองจีนเนี่ยเหมือนกันครับนักเขียนเขียนลงในหนังสือพิมพ์รายวันเขียนไปก็เร่งไปบก.ก็เร่งรีบออกเขียนได้หนึ่งหน้าสองหน้าก็ส่งไปเป็นต้นฉบับแล้วก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์และไอ้หนังสือพิมพ์เหล่านี้ก็บางส่วนก็ถูกส่งเนื้อเรื่องเนื้อข่าวทั้งหมดเนี่ยมาที่เมืองไทยก็อาจจะมีการ delay หรือก็ใช้รีบส่งทางเรืออย่างเร็วหรือจะเป็นการโทรศัพท์คุยกันอันนี้ก็ไม่รู้ในการขั้นตอนในการทำข่าวสมัยก่อนนะครับเพราะในเมืองไทยตอนนั้นมีหนังสือพิมพ์อยู่ที่จำได้น่าจะเป็นทิ้งเสียงเยอะเป้าหรืออะไรประมาณนี้ครับก็จะเป็นหัวสีออกชมพูดำแดงอะไรประมาณนี้แล้วก็เป็นภาษาจีนทั้งฉบับซึ่งนวนิยายกำลังภายในเนี่ยถูกตีพิมพ์อยู่ในนั้นด้วยทำให้เกิดนักแปลขึ้นมาครับในประเทศไทยแปลจากหนังสือพิมพ์เนี่ยแหละแล้วก็ออกมาเป็นเผยแพร่กันในหนังสือพิมพ์ไทยด้วยก็เกิดมีคนแปลคนแรกนวนิยายจีนที่มาเมืองไทยครั้งแรกก็จะเป็นเรื่องมังกรหยกของกิมย้งครับก็จะถูกแปลครั้งแรกโดยคุณจำลองพินาคะนะครับแล้วก็เป็นผู้ให้ชื่อของหนังสือเรื่องนี้เนี่ยว่ามังกรหยกหลังจากนั้นก็แปลของกิมย้งมาหลายๆเรื่องนะครับจนแบบว่าในยุคนั้นก็จะเป็นมังกรหยกมังกรแก้วมังกรทองอะไรประมาณนี้ก็จะวนเวียนอยู่นี้แหละก็เป็นผลงานแปลของท่านจำลองพินาคะก็แปลออกมาหลังจากนั้นที่ทางเมืองจีนหรือทางไต้หวันฮ่องกงก็ดีเนี่ยต้องเป็นไต้หวันฮ่องกงเนี่ยเขาก็จะพิมพ์เอาเนื้อเรื่องที่พิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์เนี่ยเอามาทำใหม่ตอนนี้ก็จะเป็นการชำระครั้งที่หนึ่งครับซึ่งผู้เขียนเนี่ยมีไม่กี่คนที่มาเรียบเรียงใหม่เพราะว่าการเขียนสดวันต่อวันเนี่ยมันจะทำให้มี error นะครับมีข้อมูลที่ผิดพลาดลงไปเหมือนของท่านกิมย้งอย่างมังกรหยกเนี่ยก็มีการแก้ไขก็ถือว่าเป็นการแก้ไขครั้งที่หนึ่งครับเพราะตอนแรกเนี่ยพิมพ์ออกมาแบบไหนแบบนั้นเลยแล้วพอพิมพ์ออกมาเป็นรวมเล่มแล้วก็พบว่าเอ้ยมันมีจุดอ่อนว่ะมันเนื้อเรื่องมันไม่ค่อยสอดคล้องว่ะอายุตัวละครมันผิดว่ะอะไรแบบนี้เขาก็เกิดการแก้ไขเกิดขึ้นก็รวมเล่มกันมานะครับหลังจากนั้นก็เหมือนกันครับก็เกิดนักเขียนแนวกำลังภายในนี้ขึ้นมามากมายเลยมีทั้งอย่างโกเล้งก็ไกก็ฉีกออกไปเป็นแนวสืบสวนสอบสวนก็จะมีอ้อเล้งเซงก็จะไปอีกแนวหนึ่งเหมือนกันคล้ายๆกันแต่ส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยก็เน้นไปที่คุณธรรมนะครับมีการต่อสู้แล้วก็เน้นที่คุณธรรมบางเรื่องก็เน้นที่รักชาติรักแผ่นดินกตัญญูส่วนใหญ่เป็นกตัญญูนะจนมีคำกล่าวว่าหนังจีนเนี่ยจะมีประโยคที่ว่าใครฆ่าท่านพ่อข้าจะแก้แค้นแทนท่านพ่อก็เน้นประมาณนี้กันทั้งนั้นซึ่งก็จะเป็นแบบนี้ซะส่วนใหญ่เรื่องที่ ไม่ค่อยโด่งดังเนี่ยก็จะเป็นต้องถือว่าเป็นพล็อตเรื่องที่พื้นๆก็จะเป็นแนวแก้แค้นนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะมีอีกแนวนึงก็เป็นแนวสัตว์ประหลาดอาวุธประหลาดวิชาประหลาดพระเอกไม่เก่งหรือได้การถ่ายทอดมาโดยที่ไม่ต้องฝึกหรือฝึกในเวลาอันสั้นเพื่อที่ไปแก้แค้นอะไรแบบนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งก็จะไม่ค่อยได้ให้ความสนใจเท่าไหร่แต่ถามผมผมว่ามันก็สนุกนะมันก็เพ้อฝันดีแต่ว่าของกิมย้งกับของเนี่ยอูเซงครับเป็นนวนิยายที่ต้องถือว่าอ่านไม่ยากแต่ว่ามันจะลึกไปนิดนึงครับเพราะว่าสองคนนี้เขาเป็นบัณฑิตนะครับเพราะว่าเรื่องเนื้อเรื่องของเขาก็เลยมีคำกลอนบ้างหรือว่าถ้าเป็นภาษาจีนเนี่ยก็หลายท่านก็วิจารณ์มาเลยนะครับว่าของเนี่ยอูเซงเนี่ยจะเน้นการเขียนแบบเก่าซึ่งหมายถึงว่าผมไม่เล่าแล้วกันตัวนี้ข้ามไปหมดเลยแล้วกันก็มาถึงยุคอีกยุคหนึ่งครับยุคที่กำลังภายในเสื่อมถอยไปแล้วเกิดนักเขียนเช่นนี่อูเซงกิมย้งโกเล้งอุนซุยอันอ้อเล้งเซงเซียวอิดอะไรตั้งแชร์คุณขึ้นมาเนี่ยช่วงเนี้ยนวนิยายจะเห็นว่ามันจะนิ่งมากมีแต่เรื่องเดิมๆไม่มีคนแต่งเพิ่มครับช่วงนี้จะหายไปอยู่ที่ประมาณสัก10 กว่าปีจนมีนักเขียนรุ่นหลังพวกนี้ขึ้นมาครับมีกลุ่มใหม่ก็จะเป็นพวกหวงอี้เจิ้งฟงเป็นนักเขียนผู้หญิงแล้วก็มีการแข่งประกวดนวนิยายจีนกำลังภายในเนี่ยเกิดนักเขียนขึ้นใหม่มากมายเป็นนักเขียนกระบี่เงินนักอะไรเงี้ยคือแบบว่ามีการมอบรางวัลขึ้นปลุกหนังสือกำลังภายในขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเฉพาะหวงอี้เนี่ยโด่งดังจากเรื่องเจาะเวลาหาจินซีเนี่ยทำให้วงการหนังสือกำลังภายในเนี่ยในเมืองไทยยิ่งเฟื่องฟูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นช่วงในปีประมาณสัก 2,500 เกือบ40แล้ว30 40 หรือ 35อะไรประมาณนี้ช่วงผมกำลังอยู่มหาลัยก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากนั้นต้องถือว่าเป็นนวนิยายกำลังภายในยุคปัจจุบันนะครับยุคปัจจุบันต้องยอมรับนะครับว่าสมัยนี้มีนิยายวายเกิดขึ้นทำให้มีกำลังภายในออกแนวนิยายวายคือเป็นชายรักชายขึ้นมาแต่ไม่ได้เป็นเกย์เป็นอะไรกันนะเขาแค่กำหนดว่าเราก็แค่เป็นผู้ชายพระเอกก็เป็นผู้ชายนางเอกก็เป็นผู้ชายแค่นี้สำหรับคนยุคเก่าสมัยเก่าผมท่านบางคนหรือส่วนใหญ่ด้วยซ้ำเนี่ยก็จะทำใจรับได้ลำบากนะครับก็ต้องบอกว่าก็เคยอ่านอยู่มันก็อาจจะขัดความรู้สึกนิดนึงนะครับแล้วก็สำหรับผู้ติดตามที่อายุพอสมควรเนี่ยเวลาผมจะลองเล่าให้ฟังดูแล้วกันว่าเอ๊ะมันจะเป็นแบบไหนนะไอ้นิยายแบบนี้ก็มันเริ่มมาจากปรมาจารย์ลัทธิมานะครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็มีหลังตีนะครับหลายหลายเรื่องนะครับก็เป็นนวนิยายกำลังภายในที่ออกเป็นสายวายครับแล้วก็แตกออกเป็นนวนิยายจีนนะครับซึ่งเป็นแนวรักกุ๊กกิ๊กเยอะแยะไปหมดเลยหนำซ้ำเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่หรอกสมัยก่อนเลยเนี่ยตอนช่วงที่มันเฟื่องฟูเนี่ยไม่ใช่เฉพาะนักเขียนจะมาจากประเทศจีนเท่านั้นนะครับยังมีนักเขียนของไทย แต่งเรื่องเป็นนวนิยายกำลังภายในจีนเหมือนกันครับก็อย่างเช่นผู้แปลนะครับคุณจำลองพินาคะก็เคยแต่งนวนิยายจีนกำลังภายในออกมานะครับนั่นคือภาคต่างๆของมังกรหยกภาคพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ็ดผู้กล้าหาญแห่งกังน้ำนะครับหรือว่าอังคิกงจิวแปะทงอึ้งเอี้ยซืออะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งกิมย้งไม่ได้คนประพันธ์นะครับเป็นท่านจำลองพินาคะเป็นคนเขียนขึ้นมาแยกตามแนวความคิดของตนเองแล้วก็ปัจจุบันก็มีนักเขียนไทยเขียนเป็นนิยายวายเนี่ยนะครับก็แต่งเป็นนิยายของจีนเหมือนกันก็มีเยอะแยะมากมายอีกอันนึงท่านวอหน้าเมืองลุงเนี่ยตอนสมัยก่อนเนี่ยมีการแปลกันจนเนี่ยไม่รู้ว่านวนิยายเรื่องนั้นเนี่ยใครเขียนท่านวอเขียนเองหรือเปล่านี่ผมก็ไม่ได้ผมไม่รู้นะเพราะไม่มีการระบุแค่ว่าวอหน้าเมืองลุงเป็นผู้เรียบเรียงไม่มีชื่อบทประพันธ์แรกว่าใครเป็นคนแต่งซึ่งบางเรื่องเนี่ยก็หายืนยันไม่ได้นะครับถ้าไม่ได้มีผู้รู้จริงขนาดนั้นผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นก็พยายามที่จะอ่านหนังสือที่เราพอจะรู้ว่าใครเป็นคนเขียนขึ้นมาอย่างแท้จริงอันนี้ก็มาเล่ากันให้ฟังนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยประวัติความเป็นมาของหนังสือกำลังภายในหรือเรื่องเกี่ยวกับกำลังภายในในแผ่นดินจีนแล้วเข้ามาในเมืองไทยได้อย่างไรเนี่ยคร่าวๆแล้วก็รู้จักนักเขียนนักแปลที่มีชื่อเสียงในขณะนั้นสำหรับกำลังภายในวันโอวันนะครับคราวหน้าเนี่ยผมก็อยากจะมาคุยกับทุกๆคนนะครับในเรื่องเกี่ยวกับว่าใครว่านักเขียนท่านใดเนี่ยมีสไตล์การเขียนแบบไหนพวกท่านชอบแบบไหนนะครับส่วนผมเนี่ยอ่านมาหลายคนแล้วแหละก็มาพูดคุยกันแล้วกันผมก็ว่าจะมาลองวิเคราะห์นำเสนอดูว่าในความคิดของผมแล้วเนี่ยนักเขียนแต่ละท่านหรือว่านิยายแต่ละเรื่องเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่ในเรื่องราวเหล่านั้นแล้วก็เน้นส่งเสริมคุณธรรมในด้านไหนกับมนุษย์บ้างครับสำหรับเหล่าซือขอเล่ากำลังภายในวันโอวันนะครับสำหรับตอนแรกนี้ก็ฝากคอมเมนต์ฝากความคิดเห็นกันไว้ได้นะครับว่าเราควรจะพูดคุยอะไรกันดีสำหรับเพื่อนๆที่เป็นนักอ่านนิยายกำลังภายในรุ่นใหม่ทุกคนช่วยกันแนะนำให้หลายๆคนมาอ่านกำลังภายในกันเยอะนะครับผมก็จะยินดีมากเลยสำหรับวันนี้กำลังภายในวันโอวันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ